สวัสดีครับ วันนี้เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายจัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่นในชุมชน ให้กับคุณแม่ดีเด่น ของชุมชนในเขตเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายทั้ง 62 ชุมชน การมอบโล่ดีเด่น ในปีนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเทิดทูนพระคุณแม่ที่มีต่อ ครอบครัวที่มีต่อสังคมนะครับ และก็เพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคมในการที่ จะได้อบรมเลี้ยงดูเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชนได้รู้ถึงพระคุณแม่นะครับ การคัดเลือกแม่ดีเด่นของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนั้น เทศบาลก็ให้ชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลทั้ง 62 ชุมชน เป็นคนคัดเลือกเข้ามานะครับ โดยเมื่อชุมชนเสนอชื่อแม่ดีเด่นที่สมควรจะได้รับ การได้โล่ประกาศเกียรติคุณแล้ว ก็จะมีคณะกรรมการกลั่นกรองของเทศบาลอีกครั้งหนึ่ง ที่กลั่นกรอง คุณแม่ที่ได้รับการเสนอชื่อ ซึ่งในปีนี้ชุมชนต่างๆ ได้เสนอชื่อคุณแม่ดีเด่นในชุมชน และผ่านการคัดกรองของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายแล้วจำนวนทั้งสิ้น 93 ท่านด้วยกัน ปีนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ คือท่านสยามสิริมงคล ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แม่ดีเด่นในวันนี้ ซึ่งการมอบโล่ดีประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่นนี้นะครับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายได้จัดทำขึ้น เพื่อให้สังคมได้อยู่กันอย่างมีความสุขและได้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการเป็นแนวทางในการพัฒนาอีกแนวทางหนึ่งของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายต่อไป